ยังไม่ได้ทำประโยชน์แก่ส่วนรวมสักอย่างหนึ่ง อย่าเพิ่งเข้าใจผิดคิดว่าตนเป็นคนดี แค่ที่ไม่ได้ทำชั่ว เสียงจากสวนจันทร์วันละห้านาที วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่าเพิ่งตัดบทว่าเรื่องนี้ ใครๆก็เข้าใจอยู่แล้ว เพราะยังปรากฏคนเข้าใจผิดอยู่เป็นอันมาก อย่างเช่น ไปเห็นว่าถ้าแค่ไม่ทำชั่ว ก็เรียกว่าเป็นคนดีได้แล้ว หรือไปเห็นว่าแค่ตนเองประกอบสัมมาชีพ ไม่ได้ไปปล้นไปจี้ใคร เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัว เลี้ยงผัวเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานได้ อย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นคนดีแล้ว นี่เป็นความเข้าใจผิด หรือเข้าใจยังไม่พอ หรือถ้าการทำได้ดังกล่าวนั้น คือไม่ทำชั่วเลี้ยงตัวและครอบครัวรอดนี่ จะเป็นความดีบ้างก็เป็นความดีน้อยนิด เพียงแค่พอเป็นแบบอย่างให้ผู้คนเขาเอาอย่างได้ ว่าอย่าไปทำชั่วแล้วก็เลี้ยงตัวให้รอด อย่างเนี้ยคือเป็นประโยชน์ในทางว่าเป็นตัวอย่างได้ แต่มันเป็นความดีที่นิดน้อยจนไม่พอจะเรียกได้ว่าเป็นคนดี นี่คือสิ่งที่จะต้องเข้าใจเอาไว้ก่อน ทีนี้คนดีนั้นมันเริ่มต้นจากตรงไหน พระพุทธเจ้าตรัสว่าภูมิเว สัปปุริสานางกตัญญูกตเวทิตา ความกตัญญูกตเวที เป็นพื้นของคนดี พื้นก็คือแผ่นดิน คือชั้น คือจุดตั้งต้นก็ได้ ดังนั้นถ้าถือตามคำสอนของพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า จุดตั้งต้นของคนดีก็คือความกตัญญูกตเวทีนั่นเอง แต่ความกตัญญูกตเวทีนี้ก็มีความลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่รู้บุญคุณที่ท่านทำเอาไว้แล้วก็ตอบแทนอย่างนี้คือความกตัญญูกตเวที อันนั้นมันแบบเด็กๆ ซึ่งมันก็ต้องรู้แหละ ถ้ายังไม่รู้ว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ครูบาอาจารย์ พระราชามหากษัตริย์ในปัจจุบันก็คือรัฐบาล หรือว่า พระศาสดา ไม่ว่าจะศาสนาไหนก็ตามที่ตนนับถืออยู่นั้น เป็นผู้มีบุญคุณแก่ตน ถ้าไม่รู้อย่างนี้มันก็คือมันก็เด็กเกินไป มันก็ต้องรู้ก่อน แล้วก็ต้องกตัญญูคือตอบแทนคุณแก่ท่านเหล่านี้ ตามหน้าที่ของตน นี่คือความกตัญญูกตเวทีแบบ ที่มันผิวเผินเกินไป ถ้ามันลึกซึ้งกว่านั้นก็คือกตัญญูกตเวทีได้แม้สิ่งของ ธรรมชาติดินน้ำอากาศป่าไม้อะไรต่างๆ ลึกขึ้นไปอีกกตัญญูได้แม้แต่กับสิ่งชั่วคนชั่ว <laughs> ก็คือรู้อยู่ว่า สิ่งชั่วคนชั่วนั้นได้ทำอะไรไว้แก่ตน คือทำชั่วเอาไว้ เราก็ แทนคุณคนชั่วหรือสิ่งชั่วเหล่านั้น ด้วยการเลี่ยง <laughs> คือไม่เข้าใกล้ หรือถ้า มีโอกาสจะช่วยให้ คนนั้นกลับ จากชั่วเป็นดีได้ สิ่งนั้น กลับจากร้ายกลายเป็นดีได้เราก็ค่อยทำแบบเนี้ยก็จึงเรียกว่ากตัญญูกตเวทีแท้ และมันก็มีเกณฑ์วัดอยู่ว่า ถ้าเพียงแค่ไม่ทำชั่วหรือแค่เลี้ยงตัวเลี้ยงครอบครัวรอดยังไม่เรียกว่าคนดีได้ มันก็จะไปเริ่มต้นจากความเป็นคนกตัญญูกตเวที แล้วทำประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งให้เกิดแก่ส่วนรวม <laughs> แก่ส่วนรวมก็คือแก่บุคคลที่มันนอกเหนือไปจากตัวเราหรือครอบครัวของเรา นั่นก็คือเราเป็นคนเสียสละ แก่ประเทศชาติ แก่ศาสนา แก่โลกได้อย่างใดอย่างหนึ่ง นั่นแหละจึงจะเป็นจุดเริ่มต้นของคนดีได้ครับ